สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้มีรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มาให้ชมจำนวน 1 คันนะครับ เป็น m ิ X ตัวท็อปสุดนะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่งมาลงใหม่ๆ สดๆ เมื่อคืนเลยนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ ISUZU 2.2 Max Force นะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ 8 สปีดนะครับผม ซึ่งเกียร์ออโต้8สปีดนะครับ ยังไม่มีค่ายไหนนะครับผมที่เอามาใส่เลยนะครับผมที่เอามาใส่กับเครื่องยนต์มาตรฐานนะครับผมจะมีเพียงแค่ค่ายอีกค่ายหนึ่งครับค่าย F ที่เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะครับผมใส่เกียร์มา 10 สปีดนะครับผม เดี๋ยวเรากลับมาดูที่ของเราต่อ ตัวนี้นะครับ m ิ X ตัวท็อปสุด RS นะครับ เครื่องยนต์ 2.2 นะครับ ดีไซน์ไฟหน้าเหมือนกับตัวรุ่นพี่เลยเครื่อง 3,000 นะครับผม จะคล้ายกันนะอย่างตัวนี้จะเป็นเครื่อง 3,000 นะครับ เครื่อง 3,000 ตัวนี้จะเป็น 3,000 4 wheel นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2.2 Max Force นะครับผมเคลมแรงม้าไว้อยู่ที่ 163 ตัวนะครับผมส่วนแรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับ เหลือๆเลยครับผม มาพร้อมกับกล้องรอบคัน 360 องศานะครับผมดีไซน์กระจังหน้า เหมือนกับตัวเดิมเลย ต่างแค่เครื่องยนต์นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 Max Force นะครับผมพร้อมเทอร์โบแบบใหม่นะครับผมหัวฉีด ตัวใหม่นะครับผม ห้องเผาไหม้แบบใหม่เหมือนกัน ล้อแม็ก ขนาด 20 นิ้ว 5 ก้านครับผม ใหม่กริบเลยนะคันนี้เพิ่งมาลงดูจานเบรกนะครับ จานเบรกเงาวับเลยอะ แล้วก็พวกชุดแต่งที่มาจากโรงงานก็จะมีพวกคิ้วซุ้มล้อนะครับ แล้วก็มีพวกชายบันได แล้วก็มีตกแต่งประจำรุ่นนะครับ บริเวณแก้มข้าง พร้อมโลโก้ RS นะครับผม กระจก สีดำนะครับผม คันนี้ตัว RS จะเป็นสีทูโทนนะครับผม เป็นหลังคาดำมาจากโรงงานเลย ดิสทั้ง4ล้อนะครับผม ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหมือนกับรุ่นพี่เครื่อง 3,000 นะครับ เหมือนกับรุ่นพี่เครื่อง 3,000 เลยนะครับ ไฟท้ายนะครับ Full LED นะครับผม ชุดโครมนะครับผม ดีไซน์ภายในโครมสีดำนะครับ สีดำดุ ไฟเลี้ยว LED ไฟหรี่ LED นะครับผม แล้วก็มีตัวคาดเอวมาให้นะครับผม คาดเอวนะครับ สเกิร์ตด้านหลังนะครับผม ดีไซน์ดูมีมิติใส่ diffuser เข้ามานะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นผมพาไปชมเครื่องยนต์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปดูกัน เครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ ISUZU D-Max 2.2 Max Force นะครับผม หน้าตาเครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเครื่องนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ถ้าสังเกตง่ายๆนะครับผมตัวบริเวณคอท่อไอเสียนะครับผมจะต่างกัน 1.9 นะ ตัวนี้เป็นมาตรฐาน Euro 5 นะครับผมพร้อมเทอร์โบแบบใหม่นะครับเทอร์โบแบบใหม่นะครับผม ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็พวกห้องเผาไหม้ใหม่เนาะห้องเผาไหม้ใหม่ แล้วก็หัวฉีดใหม่นะครับ ตัวนี้ แรงม้าอย่างที่ผมแจ้งไป 163 แรงม้านะครับ 163 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตรเลยนะครับผมถือว่าเหลือๆเลยนะ สำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ 2002ถ้าเป็นตัวกระบะเครื่องยนต์ 2002 ก็จะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะเป็นเกียร์แบบ 6 สปีดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 2.2 จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับพร้อมฟังก์ชัน Lifttronic นะครับผมอย่างตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับก็จะเป็น 8 สปีดนะครับผมแต่ว่าเจ้า MU-X นั้นนะครับ MU-X ตัวท็อป จะได้ในส่วนของ Paddle Shift มาเดี๋ยวเรามาดูภายในต่อดีกว่าครับ ผมขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับ ภายในนะครับ เดี๋ยวผมแกะเบาะให้ดูสดๆเลยเพราะว่าคันนี้เพิ่งมาลงมาเมื่อคืนเองผมแกะให้ดูเลยเบาะเหมือนกับตัวเดิมเลยครับเหมือนกับตัวเครื่อง 3,000 RS เลย ดีไซน์นะครับผมเดินในเข็บสีเขียวสีเทานะครับผมวัสดุเนื้อเบาะเป็นสีดำนะครับเบาะหนังตัวนี้ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะ ตัวนี้พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยไฟฟ้า มีกล้องรอบคันให้นะครับผมกดปุ่มใช้งานจะอยู่กับเหมือนตรงนี้เลยเหมือนกับตัวเครื่อง 3,000 เลยนะครับเปิดมาก็จะเป็นกล้อง 360 องศารอบคันกันเลยนะครับผม พร้อมฟังก์ชัน Cruise Control Adaptive Cruise Control with Stop and Go นะครับผมสามารถใช้โหมด with Stop and Go ได้นะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกแล้วกันสำหรับฟังก์ชันการใช้งาน Adaptive Cruise Control with Stop and Go เนาะ มาที่ด้านหน้าจอนะครับหน้าจอสีขนาด 7 นิ้วนะครับผมพร้อม background สีแดงนะครับ background สีแดง พวงมาลัยไฟฟ้า พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะครับผมแล้วก็บริเวณคอนโซลบุนุ่มหนังนะครับเดินตะเข็บสีเทาแล้วก็บริเวณแผงคอนโซลนะครับแผงคอนโซลก็จะเป็นสีเทาแล้วก็ปกติตัวนี้จะเป็นที่เก็บของในรุ่น MY23 แต่ตัวนี้ทาง โรงงานเขาได้เอาออกไปแล้วก็ใส่ดีไซน์เข้ามาให้ดูสวยหรูมากกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ถ้าสังเกตในช่วงมืดๆหน่อยนะครับตัวนี้จะมีไฟ Well Ambient Light นะครับผมไฟ Ambient Light สีแดงนะ ผมขออนุญาตปิดกล้องก่อน หน้าจอนะครับผมหน้าจอเครื่องเสียงขนาด 9 นิ้วนะครับผมรองรับ Android Auto แบบไร้สายแล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายเหมือนกันนะครับผมแอร์แยกซ้ายขวา Dual Zone นะครับ เกียร์อัตโนมัติ6 เอ้ย8 สปีดนะครับอัตโนมัติ 8 สปีด เบรกมือนะครับเบรกมือไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชัน auto brake hold นะครับ คันนี้มีรูชาร์จแบตด้านหน้าให้จำนวน1รูนะครับแล้วก็ช่องชาร์จแบต12โวลต์120วัตต์นะครับผม12โวลต์120วัตต์ให้จำนวน1รูนะครับ ฟังก์ชันความปลอดภัยครบเครื่องนะครับผมมีเซ็นเซอร์หน้า4หลัง4จุดนะครับแล้วก็กล้องเรดาร์ให้นะครับผมเป็นกล้อง ADAS ให้2ตัวนะครับพร้อมระบบ Full Option ช่วยเบรกนะครับผมระบบช่วยเบรกนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูความกว้างของห้องโดยสารด้านหลังกันดีกว่าครับว่าความกว้างนั้น เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับ ก่อนจะไปที่นั่งตอนกลางผมให้ดูด้านหลังก่อนแล้วกันเผื่อใครยังไม่เคยเห็น MU-X นะครับผมก็คลิปนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านดูเนาะ เนี่ยครับบริเวณเบาะด้านหลังนะครับผม ขออนุญาตเอาออกก่อน สดๆเลยนะครับคลิปนี้เรียวๆเลยนะครับ ใหม่ๆกิ๊บๆเลย เนี่ยเบาะหนังเหมือนกันนะครับผมด้านหลังหนังทั้งคันเดี๋ยวผมให้ดูที่เก็บของด้านท้ายดีกว่า ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมเพียงแค่ใช้นิ้วเดียวกดเปิดได้เลย นะครับพื้นที่ด้านหลังนะครับผมเหมือนกับตัว MU-X รุ่นพี่ตัวเครื่อง 3,000 ครับ ระบบพับเบาะก็เหมือนกันนะครับ ระบบการพับเบาะจะเป็นพับเบาะราบลงไปบริเวณด้านหน้านะครับผมต่างกับ คู่แข่งเขาจะเป็นการพับเบาะขึ้นมาบริเวณด้านข้างเนาะ ตัวนี้แล้วแต่ การใช้งาน บางคนเขาขนของที่มันชิ้นยาวๆต้องการพื้นที่ราบก็การพับเบาะนี้จะดีกว่าเนาะ ด้านหลังนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็เวลาปิดก็1นิ้วเหมือนเดิมกด เสร็จแล้วเราก็ตามสบายเลยครับผม มาดูกันที่นั่งตอนกลางต่อ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าไฟ ambient light เนี่ยครับ ไฟ ambient light จะเป็นสีแดงนะครับผมมีทุกประตูเลยนะครับผมมีทุกประตูเลยไม่ว่าจะเป็นประตูคู่หน้าคู่หลังนะครับ ลองสังเกตดูนะครับอาจจะเห็นลางๆเนาะเพราะว่าแสงมันค่อนข้างสว่างตรงนี้ แล้วก็มีไฟ ambient light บริเวณคอนโซลอีกนะครับ ไม่รู้ว่าผู้ชมที่ชมคลิปผมอยู่จะเห็นหรือเปล่าเนาะ ด้านหลังนะครับผมฟังก์ชันการใช้งานก็เหมือนรถรุ่นพี่เลยเครื่อง 3,000 นะครับ มีแอร์ด้านหลังให้สามารถปรับความแรงลมได้บริเวณนี้เลยนะครับ คอนโซลหลังคอนโซลกลางบริเวณด้านหลังนะครับมีช่องชาร์จแบต USB Type C ให้จำนวน2รูเป็นฟังก์ชันแบบ Super Fast Charge เลยนะครับผมชาร์จเร็วนะครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคก็ท่านใดนะครับผมสนใจรถยนต์ Isuzu ไม่ว่าจะเป็นรุ่นกระบะหรือว่าจะเป็น m ิ X นะครับผม สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับอยากสอบถามอะไรทักเข้ามาได้เลยอยากสอบถามเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับผมสเปคเครื่องยนต์ตัวใหม่ใช้งานอะไรยังไงบ้างแล้วก็ถ้าใครยังสนใจ 1.9 อยู่นะครับตอนนี้ผมแจ้งก่อนเลยยังมีเหลืออยู่นะครับสำหรับเครื่องยนต์ 1.9 นะ สำหรับใครที่กำลังเล็งๆแล้วจะซื้อ 1.9 แนะนำว่าให้รีบทักเข้ามานะครับผมเพราะว่าข้ามหมดล็อตนี้ ไม่มีผลิตแล้วนะครับผมถ้าใครยังสนใจอยู่นะครับก็ยังไงถ้าสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ในใต้คลิปนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร 093-541-5190 นะครับผม ไลน์ นะครับ @isuzumos นะครับผม @ISUZUMOS นะครับผม แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่ายต่อเนาะ ต่อหรือว่าจะเป็นค่ายฟ้าบ้านฟ้า Facebook เนาะก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ISUZU 2.2 Max Force ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม ลาไปก่อนครับ